เกือบมาเต็มนะผมสำหรับแนวทางเมื่อคืนนี้นะผมให้ไปทั้งหมด 4 คู่มาถึง 3 ตัวครับโดนเพียงแค่ตัวเดียวนั่นก็คือเวโรนาครับสำหรับในเรื่องนีสครับโอ้โหต้องบอกว่าใสสุดๆครับนีสก็ชนะไปแบบขาดลอยครับด้วยสกอร์ 8-0 ครับหรือจะเป็นทางอาราเบสครับที่ชนะทีมอย่างเซบีย่าไปได้ด้วยสกอร์ 2-1 และอีก1ตัวที่ผมจัดให้ครับอย่างไมล์ 05 ครับก็เฉือนชนะนะครับผมทีมเจ้าบ้านนะครับผมอย่างทางเอาบวกไปได้ด้วยสกอร์ 3-2 นั่นเองก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับผมก็พลาดไปแค่ตัวเดียวไม่งั้นได้ยิ้มหวานแบบเต็มปากเลยแต่ก็บอกว่าในกลุ่มของเราเนี่ยไม่มีพลาดแน่นอนครับสำหรับชุดโครงการ 3 ที่ผมจัดไปให้สายสูง 3 ตัวครับได้ยิ้มหวานแบบเต็มปากนะครับผมใครที่ไม่อยากพลาดแนวทางดีๆอย่างนี้นะครับผมทางเข้าไปดูหน้าช่องมาอยู่ในกลุ่มครอบครัวเดียวกันกับเราได้เลยนะครับและอีกอย่างเลยนะครับผมใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์มาได้เลยนะครับแล้ววันนี้เรามาจัดให้ครับก็จะเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษทั้งหมด 4 คู่เลยนะครับผมแล้วไปเปิดหัวที่คู่แรกเลยครับศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับผมในค่ำคืนนี้ครับเป็นขุนค้อนเวสต์แฮมครับเปิดลอนดอนสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทางเชลซีนั่นเองนะครับคู่นี้นะครับเพชรเวสชัดเจนอยู่แล้วครับเล่นในสแตมฟอร์ดบริดจ์ครับเป็นเชลซีครับชนะไปได้ด้วยสกอร์ 5-0 เลยแต่เล่นในบ้านเวสต์แฮมครับเวสต์แฮมก็ชนะไปได้นะครับผมโดยรวมแล้วก็ต้องบอกว่าเฮดทูเฮดส่วนมากก็เป็นเจ้าบ้านแหละเนาะแต่ผมบอกว่าฟอร์มทางเวสต์แฮมเองตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาครับชนะ2เสมอ1แพ้ไป2ครับโดยรวมดูย่ำแย่อยู่เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ในเรื่องทีมที่เขาชนะมาเนี่ยก็เป็นการที่ชนะในบอลถ้วยด้วยนะครับผมโดยการที่ชนะบอร์นมัธไปด้วยสกอร์ 1-0 เองครับฟอร์มโดยรวมก็ยังดูไม่ได้ดูมีความโดดเด่นอะไรเลยกับกันกับทีมเยือนนะครับผมอย่างทางเชลซีครับในการแข่งขันมานัดล่าสุดก็เฉือนชนะบอร์นมัธมาได้ครับแต่ก่อนหน้านั้นครับไปเสมอคริสตัลพาเลซครับหรือจะเป็นการแพ้ให้กับเซอร์เวสนะครับผมด้วยสกอร์ 2-1 ครับเกมไปเยือนทางเชลซีก็ถามว่าดูมีความน่าเป็นห่วงไหมเพราะว่าเขาก็ไปเยือนวูฟชนะไปได้ด้วยสกอร์ 6-2 เลยครับต้องบอกว่าเชลซีเองในเรื่องของฟอร์มเนี่ยยังเอาแน่เอานอนในเรื่องของมาตรฐานไม่ได้เลยนะครับผมจะฟันธงว่าเชลซีดีตลอดไหมก็ไม่นะครับหรือจะฟอร์มแย่ไหมก็ไม่นะครับผมก็ต้องบอกว่าฟอร์มไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ครับแต่ในเรื่องความพร้อมครับลิเจมคุตโต้ครับหรือจะเป็นโรเมโอลาเวียครับเอนโซครับยังไม่พร้อมเลยครับแต่กับการทางเวสต์แฮมครับที่ขาดทางพาเมียรี่ครับกับทางนิโคลัสคูฟุกนะครับผมแค่2ตัวครับแต่ที่เหลือพร้อมหมดครับความพร้อมก็ดูดีทั้งคู่แต่ในเรื่องของการที่เล่นในบ้านเวสต์แฮมครับผมพูดได้เลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอนครับกับการที่เชลซีต้องมาเยือนวันนี้กระแสที่มันเปิดมาครับเชลซีบังคับชนะแค่ลูกเดียวครับเสมอไม่ได้เสมอเนี่ยเจ็บเต็มตัวเลยครับผมมั่นใจว่าวันนี้เชลซีบุกไปก็น่าจะชนะเวสต์แฮมยากเกินไปหน่อยครับเต็มที่ผมมองว่าคู่นี้น่าจะมีผลเสมอให้เราเห็นครับเผลอๆเซอร์ไพรส์ถึงเวสต์แฮมชนะด้วยนั่นนี่ผมมั่นใจว่าทีมอย่างขุนค้อนเวสต์แฮมในบ้านไม่ธรรมดาแน่นอนครับจิ้มไปที่ทางขุนค้อนเวสต์แฮมได้เลยนะครับและไปดูคู่ที่2ที่ผมจัดให้ครับเป็นทางลิเวอร์พูลครับเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับเกมเยือนทางบอร์นมัธนั่นเองนะครับคู่นี้ครับเคยเจอกันมาชัดเจนอยู่แล้วว่าเป็นทางลิเวอร์พูลที่ดีกว่าครับในการแข่งขันมา3เกมหลังสุดเป็นทางลิเวอร์พูลชนะทั้งหมดครับมาดูในเรื่องฟอร์มณปัจจุบันนี้ของทางลิเวอร์พูลครับนัดล่าสุดเนี่ยเขาก็บุกไปชนะทางเอซีมิลานมาได้ด้วยสกอร์ 3-1 ครับก่อนหน้านั้นครับไปแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์คาบ้านครับแต่ว่าต้องบอกว่านัดที่เหลือเนี่ยในการที่ชนะอิปสวิชทาวน์หรือจะเป็นทางเบรนท์ฟอร์ดครับหรือจะเป็นทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาก็ทำได้ดีครับก็ต้องยอมรับว่าลิเวอร์พูลมาตรฐานดีอยู่แล้วครับในการที่เขาแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกครับเพราะเขา rotation นักเตะไม่ได้ใส่สุดใส่เต็มขนาดนั้นกับการทางบอร์นมัธครับที่ต้องบอกว่าเปิดฤดูกาลมาเนี่ยชนะในเพียงแค่เกมเดียวครับว่านั่นคือการที่ชนะเอเวอร์ตันนั่นเองนะครับแต่ก่อนหน้านั้นครับเขาก็แพ้ให้กับเชลซี 1-0 ครับหรือจะเป็นการแพ้เวสต์แฮมครับในศึกบอลถ้วยนะครับเสมอให้กับนิวคาสเซิลครับเสมอนอตติงแฮมฟอเรสต์ฟอร์มโดยรวมดูมีความย่ำแย่กว่าอย่างชัดเจนครับเร็วนี้เล่นในแอนฟิลด์ด้วย และถามว่าวันนี้ในลิเวอร์พูลในเรื่องความพร้อมดูดีไหมนะครับผมก็ต้องบอกว่าดูแทบจะเต็มเลยว่าขาดฮาวิเอเลสตัวเดียวที่เหลือพร้อมหมดครับกับกันกับทางบอร์นมัธครับที่ขาดทางอุทาร่านะครับผมหรือจะเป็นทางไทเลอร์อดัมที่ยังไม่พร้อมครับก็ต้องบอกว่าความพร้อมดูดีกันทั้งคู่ดีกว่านะครับผมแต่ในเรื่องของมาตรฐานโดยรวมแล้วจริงๆก็ต้องยอมรับว่าลิเวอร์พูลดูเหนือกว่าจริงแล้ววันนี้เล่นในแอนฟิลด์ด้วยผมมั่นใจว่าทีมอย่างลิเวอร์พูลก็น่าจะชนะได้แบบชิวๆครับแต่ในเรื่องกระแสที่มันเปิดมาครับลิเวอร์พูลบังคับชนะ2ประตูถามว่าดูเยอะไหมผมก็พูดได้เลยว่าเยอะมากๆครับแต่ผมมั่นใจว่าลิเวอร์พูลทำได้ครับวันนี้ขอมองไปที่ทางลิเวอร์พูลอีกหนึ่งคู่ได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่ที่3ครับที่ผมจัดให้ครับเป็นทางเจ้าสัวน้อยฟูแล่มครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนั่นเองนะครับคู่นี้ที่เคยเจอกันมาครับเป็นนิวคาสเซิลครับไม่เคยแพ้กับทางฟูแล่มเลยนะผมโดยการที่ชนะมา3เกมติดเลยนะผมมาดูฟอร์มของทางฟูแล่มครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาครับก็แพ้กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมเดียวครับที่เหลือเขาก็ไม่แพ้ใครเลยครับอาจจะเสมอเยอะไปหน่อยนะผมแต่เขาก็ไม่แพ้นั่นเองนะครับกับกันครับกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับเปิดฤดูกาลมาไม่แพ้ใครเลยครับนัดแรกก็ชนะเซาท์แฮมป์ตันครับนัดที่2เนี่ยเสมอกับบอร์นมัธครับในบอลถ้วยเนี่ยเขาก็ผ่านทางนอตติงแฮมฟอเรสต์มาได้นะครับผมแต่เป็นการดวลจุดโทษครับหรือจะเป็นนัดล่าสุดครับที่เขาชนะวูฟแฮมป์ตันวอนเดอร์มาได้ครับโดยรวมแล้วก็นิวคาสเซิลดูโดดเด่นกว่าเยอะครับแต่เรื่องของฟอร์มเรื่องทุกๆอย่างครับดูดีไปหมดแต่แค่การที่ว่าเล่นในบ้านของฟูแล่มนะครับผมมันเป็นเกมที่ยากของทางนิวคาสเซิลอยู่แล้วนะผมเกมไปเยือนของนิวคาสเซิลก็ยังไม่ได้ดูดีจ๋าถึงขนาดนั้นนะครับผมแล้วก็ในเรื่องกระแสที่มันเปิดมามันก็อวยไปที่ทางฟูแล่มมากกว่าเพราะว่าเปิดมาเสมอตัวผมแอบดูว่ามันแปลกมากเกินไปครับตอนนี้ผมมั่นใจว่าทีมอย่างเจ้าสัวน้อยฟูแล่มก็น่าจะยันอยู่ครับเต็มที่ก็แค่เสมอลุ้นเชียร์ฟรีไปแต่มีโอกาสชนะไหมผมมั่นใจว่าทางฟูแล่มมีโอกาสชนะมากกว่านะครับตอนนี้ขอมองไปที่ทางเจ้าสัวน้อยฟูแล่มได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่สุดท้ายครับที่ผมจัดให้ครับเป็นทางคริสตัลพาเลซครับเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับคู่นี้ครับเจอกันมานัดล่าสุดครับก็เป็นทางพาเลซนะชนะไปได้ครับต้องบอกว่าเฮดปีแล้วเนี่ยเป็นทางพาเลซชนะทั้งไปทั้งกลับเลยนะครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นการแพ้อย่างย่อยยับมากๆครับเพราะว่านัดล่าสุดแพ้ไปถึง4-0เลยทางพาเลซเองนะผมเปิดฤดูกาลมาเนี่ยเขานัดแรกนะครับผมแพ้กับเบรนท์ฟอร์ดนัดที่2เนี่ยแพ้กับเวสต์แฮมครับแต่หลังจากนั้นมาเขาไม่แพ้ใครเลยในบอลลีกครับเนี่ยเขาชนะนอริชซิตี้ครับเสมอเชลซีครับเสมอเลสเตอร์ครับและนัดล่าสุดก็บุกไปชนะควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ด้วยนะครับกับการกับทีมเยือนนะครับผมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับในการแข่งขันมาเนี่ยชนะทีมอย่างฟูแล่มมาได้ก็จริงครับหรือจะเป็นการที่แพ้ไบรตันครับแพ้ลิเวอร์พูลครับก็ต้องบอกว่าเจ็บใจอย่างมากครับก็พักไป2สัปดาห์เลยแต่สุดท้ายครับเขากลับมาก็ชนะเซาท์แฮมป์ตันไปด้วยสกอร์ 3-0 เลยและนัดล่าสุดครับชนะบาร์ลี่ครับด้วยสกอร์ 7-0 ครับโอ้โหต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์แฟนบอลมากๆครับแต่ต้องบอกเลยนะครับผมก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเวลาเจอทีมที่มันห่างชั้นมากเกินไปเดอะแมนยูทำได้ดีเสมอครับแต่นัดต่อมาถ้าเมื่อไหร่ที่เขาแบบชนะเยอะๆอย่างนี้ในรูปแบบเกมแบบนี้นะครับผมเขาจะเล่นประมาทครับและในเรื่องตัวความพร้อมครับอย่างวิกตอร์ ลินเดเลิฟครับลุคชอไทเลอร์มาเลเซียครับก็ยังไม่พร้อมครับแดนกลางเมสันเมาส์รัสมุดฮอยลุนไม่พร้อมนั่นเองนะครับความพร้อมก็ดูขาดหายครับแล้วก็ถ้ามาจากในเรื่องของความมั่นใจขนาดนี้แล้วผมมั่นใจว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจะบุกไปไม่ชนะในค่ำคืนนี้ครับเต็มที่ก็น่าจบเสมอครับเผลอๆมีเซอร์ไพรส์ถึงแพ้พาเลซด้วยนะครับผมด้านนี้ผมมองไปเลยว่าทางคริสตัลพาเลซวันนี้จะชนะได้ครับตอนนี้ขอมองไปที่ทางคริสตัลพาเลซอีกหนึ่งคู่ได้เลยนะครับวันนี้ก็จะไปได้ทั้งหมด 4 คู่ครับตัวแรกครับเลือกเชียร์ที่ทางขุนค้อนเวสต์แฮมครับตัวที่2ครับเลือกเชียร์ที่ทางลิเวอร์พูลครับตัวที่3ครับเลือกเชียร์ที่ทางเจ้าสัวน้อยฟูแล่มครับและตัวสุดท้ายครับเลือกเชียร์ไปที่ทาง คริสตัล พาเลซนั่นเองนะครับใครที่ชื่นชอบนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์มาได้เลยนะครับอีกอย่างเลยใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มกับเราทางเข้าดูหน้าช่องกันเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มเทพบอลขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ